สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องฮ้อยท๊อปพาชมงัวเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาชมควายเสี่ยบิ๊กครับผม อยู่บ้านโคกตาดทอง อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ มื้อนี้มาชมควายงาม เสี่ยบิ๊กเพิ่นมีควายงามครับ เพิ่นมีควายอยู่เจ็ดโตนะครับเนาะ มีพ่อพันธุ์ใหญ่ ราคาหลักแสนครับ วันนี้เพิ่นสิมาให้คำแนะนำเรื่องควายครับเด้อ มื้อนี้เพิ่น
โอ้ นี่จังซี่เนาะ อันกิน
มื้อนี้มาพบกับพ่อวิมลเพื่อคุณการเกษตรเด้อครับเด้อ ช่องเพิ่น
โอ้ นี่
เพิ่นมาเบิ่ง
เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอันมื้อนี้
สวัสดีครับ
มาเบิ่งควายพี่น้องนำ อันเซียนควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สัมภาษณ์เพิ่นอยู่บ้านเด้อ
เอ้ย พี่อยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
อยู่โคกตาดทองครับ อำเภอคอเขียว อำเภอเมืองวาริชครับ
ครับผม
ครับผม
มื้อนี้สิพามาชมควายงามเนาะครับเนาะ มื้อนี้
มาชมควายงามครับ
ตัวนี้เป็นสายใดเนาะครับเนาะพ่อนั่น
ตัวนี้เป็นลูกป๋าปังครับ
ป๋าปัง
ครับผม ป๋าปังแปดริ้ว กับแม่เขาเป็นสายทางเพชรอุดรครับ
สายทางเพชรอุดร
ลูกเพชรอุดรเลย ควายตัวนี้ได้มาจากอาจารย์พรชัยครับ
ครับผม
พ่อเสมียนไปซื้อมาจากอาจารย์พรชัย
อายุจักปีแล้วครับ ควายตัวนี้
ตัวนี้ 4 ปีครึ่งครับ
4 ปีครึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ งามครับผม มาเบิ่งลำโตมันเด้อครับเด้อ น้ำหนักนี่หลายปานใดครับผม
ตอนนี้น่าจะประมาณตันเอ็ดตันสองได้แล้วครับ
โอ้ ตันเอ็ดตันสอง เบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดอัน แถวอำเภอวาริชภูมินะครับ FC อำเภอวาริชภูมิ วานรนิวาส พังโคน ในเขตสกลนคร ผู้ใดอยากมาผสมตัวมันมารับ เพิ่นรับฝากเด้อครับเด้อ รับฝากครับพ่อ หาพ่อพันธุ์ดีๆ ครับ
ลักษณะเด่นของมันน่ะ มันเด่นตัวใด ควายของปัง
กล้ามเนื้อครับ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ กระดูก
กระดูก
สายปังนี่เขาเรียกฉายาปังก็คือว่าจอมระเบิดโครงสร้าง
โอ้โห โครงสร้างใหญ่
ครับผม โครงสร้างใหญ่ เอามาปรับเทียบกับแม่บ้านๆ เฮาเนี่ย กระดูกโครงสร้างลูกออกมานี่ใหญ่คู่โตครับ
สำหรับแม่น้อยๆ เนาะ
แม่นครับ
แม่น้อย 130 35 นี่
ครับ
เอามาใส่นี่สิใหญ่ให้เลยแม่นบ่
ใหญ่ครับ รับประกันเลยว่า 150
150 ขึ้นเลย
บวกแน่นอน
150 บวก
ครับผม ลูกออกมาเนี่ย
ซ้ำนี่มันจักปีเนี่ยอายุมันครับ
ตัวนี้ 4 ปีครึ่งครับ
โอ้ 4 ปี
ครับ
โอ้
แต่ว่าเฮาก็เปิดสมอยู่
เปิดรับผสมอยู่ครับ
ผสมนี่เฮาเคลื่อนไปหรือเขามาเอง
มาเองครับ
โอ้ มาเองเนาะ
เขาขนมาเองครับ
ขนมาเอง เฮาบ่ได้ออกไปเนาะ
ครับผม แต่ถ้าผสมโตนี่ผมสิให้ตรวจเลือดมาก่อนครับ
โอ้ ต้องตรวจเลือดควายก่อน
แม่นครับ
ไผตรวจให้บัด หมอบ่
หมอครับ หมอ
โอ้ หมอเพิ่นตรวจเลือดเนาะ
ครับ เพราะว่ากันแท้งติดต่อนะครับ
โอแมนเนาะมันสิโรคแท้งติดต่อ
หลังขาหลังยืนดีๆยืนดีๆครับ
บัดนี้ถ้าสมเทียมมันมีน้ำเชื้อบ่นี่ เขาได้เฮ็ดน้ำเชื้อบ่
โครงการกำลังซีรีส์ครับ
โอ้รีดน้ำเชื้อเนาะ
ครับใกล้ใกล้ น่าที่ได้รีดแล้วล่ะ ถ้าเคลื่อนย้ายได้หยังกาเซียวไปฝากเพื่อนรีดครับ
แต่ว่ามันเฮารีดเนาะ
ครับอยู่ศูนย์น้ำเสื้อเลย
ต้องเป็นสูตรซื้อน้ำเชื้อเนาะ
ครับศูนย์น้ำเชื้อมาตรฐานเลย
จักปีมันจังรีดได้นี่
อลีกา4 ปีรีดได้ครับ
โอ้4 ปีรีดได้เด้อเนาะ
ครับ
ผมก็ได้ยินแต่ว่าปังปังปังเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อ
4ปีเริ่มรีดได้แล้วน้ำเชื้อแข็งแรงตอนนี้ล่ะพร้อมเลยพร้อมที่สิเป็นพ่อพันธุ์ได้เต็มที
ครับ
เพราะว่าการจ่ายลูกล่ะน้ำเชื้อสิแข็งแรงเต็มทีเลยครับ
ปังปัง
อืม
แข้งขาใหญ่ดีพี่น้องใหญ่งาม
ยืนดีๆลูกยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆแล้ว
เบิ่งตีนมันเด้อครับเด้อ
สูง 100
ตอนนี้ วัดตอนนั้นอยู่156ครับ
156
ครับผม
อ๋อสูง156
นาซีขึ้นอีกเพราะว่า เพิ่นเริ่มเลี้ยงมันน่าสิได้ปีกว่าแล้วน่าสิขึ้นเพิ่มอีกเส้นสองเส้นอยู่ครับ
อืม
แต่กล้ามเนื้อเพิ่นดี
ความเลี้ยงดีเนาะ
<laughs> กล้ามเนื้อโคนหาง ก้นดี
ครับ
กระดูกดีกีบขาดี เพิ่นนี่เคยประกวดครับ มีถ้วย
โอ้เคย
มีถ้วยโอ้ผ่านการประกวดเรียบร้อย
ครับมี แมนอยู่งานสีธาตุ
อืม
ครับผมปี61แล้วก็ปีล่าสุดก็ปี 63ครับเพิ่นติดรางวัลกะได้รองอันดับ2ได้ที่ 3 ครับผมได้ที่3
ป๊าดแผ่นหลัง โอ้ นี่อันที่สามเพิ่น เขาเห็นผลงานหรือยังนี่
ผลงานลูกๆเห็นหมดแล้วครับอยู่สีธาตุ
โอ้ อยู่ที่ถาดเนาะ
ครับเพิ่นกะขายออกไปเพิ่นแล้ว
โอ้
แม่หนึ่งกะขาย
ครับ
250,000อยู่กับพี่ภูมิครับสีธาตุ
อืม อืม
อีกพอพันธุ์ตัวผู้กะน่าจะไปอยู่โคราชครับ
อืม
กับเสีย อย่างนี้แหละผมก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ แต่ลูกเพิ่นอยู่ศรีธาตุหลายโตครับ อยู่ข้อพี่โอครับเสียโอ
อืม
แต่เวลาเขาเปิดสมโตนี่เขาสม ราคาสมเท่าไหร่
ที่ตอนนี้ราคาเกษตรกร 2,000 บาทครับ
โอ้โต เป็นติดเนาะ
ครับรับประกันจนติดครับผม
สมติดรับประกันติดเนาะ2,000 บาท
ครับผม
2,000 บาท ครับพอไปพี่น้องเขาอยากสนใจอยากเอามาสมก็คือมาเลยเนาะ
ครับผมมาเลยครับ
บ้านมาเฮาในบ้านนังฮะ
บ้านโคกตาดทองครับ
บ้านโคกตาดทองนะพี่น้องเด้อหันผู้ใดมีควายแม่ก็ได้อยากมาสมพันธุ์กับสายปังเนาะ
ครับผม
สายปังปังนี่มาแต่ไสกำเนิดมันมาแปดริ้วบ่หรือจังได
ปังนี่เป็นควายอุทัยครับ
เขาอุทัยบ่
ครับเป็นควายที่รองอเนกเต่าสุภาพท่านรองครับท่านรองอเนกเต่าสุภาพเพื่อนเป็นคนบีดขึ้นมา
โอ้สายปังเนาะ เป็นดีมาก
ครับแล้วก็ปังนี่ อีหลีนี่เคยอยู่ วาริชเฮามาก่อน ตอนเพิ่นซื้อมาจากอุทัยเพิ่นมาเลี้ยงอยู่ปะโลนี่ครับ
อืม ครับครับ
เจ้าปังนี่ก็พ่อเพิ่นนี่ก็อยู่วาริชมาก่อน
อืม
ครับ
สำหรับพ่อพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
บ้านนี้แม่ซุ่มแม่เฮานี่เป็นแม่บ้านๆเบิดบ่หรือเป็นแม่สายพัฒนาแล้ว
เป็นแม่ไทยใหญ่พื้นบ้านเราเนี่ยนะครับ
โอ้บ้านเฮาความสูงก็ 135
ครับ มีตั้งแต่ 135ครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่145ตอนนี้
145
ครับผม
อืม
มาเบิ่งนะครับแม่นี่แม่พันธุ์แม่บล็อกของคอกเพิ่นครับเด้อนี่
ที่เฮาอยู่นี่สมเบิดแล้วไปนี่
สมมตินะครับทองเบิดนะครับ
สมมาแล้วเนาะ
มีแต่แม่พันธุ์ดีๆสูง135 บวกครับ
สมเบิดที่เฮานี่เนาะกล้วยเฮาเนาะ
ถึง 140ขึ้นครับผม
เก่าเจริญเจ้าของเบิ่มพันล้านครับ
แต่ว่าเฮาสมหลากหลายเนาะบ่แม่นสมอย่างเดียวนะ
แมนครับ
หลายๆพันธุ์หลายๆพอเนาะ
ครับคือว่า ตอนนี้ เอามา
นี่เด้อครับเด้อคอกเสี่ยบิ๊ก
ผสมพออื่นไว้เพื่อที่จะกะว่า
มีแต่ควายงามๆครับผม
เข้าได้ตัวเมียมาเข้ากับมาไฟให้กับปีกกัน
ลานเลี้ยงเพิ่นก็ธรรมชาติครับผม
โอ้
ติดภูเขาจักหน่อยครับเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่เทิงภูนะครับเด้อบรรยากาศดี
คือสายพันธุ์ ขึ้นมาอีก
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปต่อไป จั่งมาพ้อกันอีกเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
เข้ามาหาตัวใดที่มัน